โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเต้วันนี้เราอยู่รายการ te XD นะครับนะอยู่ไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ วันนี้เราจะมา <coughs> วันนี้เราจะมาให้ท่านผู้ชม ที่ดูนะคนดูนะผมก็จะให้ลิงก์ Facebook ของผมเองนะครับ นะ ของผมจริงๆนะของผมเลยที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับเป็น Facebook อันนี้ นะครับนะก็ซึ่งใครมากดเพิ่มเพื่อนผมไม่รับนะครับ นะ ผมไม่รับนะครับนะ นี่ ผมได้เขียนว่าใครที่ว่างๆมีคลิปตลกช่วยลงคลิปตลกมาให้หน่อยนะครับ จะทำคลิปตลกห้ามขำอีอีนะครับโอเคซึ่งผมจะทำ คลิปตลกห้ามขำนะครับก็ใครที่ว่างๆนะครับช่วยลงมาให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับเป็นแปะลิงก์ของ Facebook ของผมเองนะครับ นะย้ำนะครับใครมากดเพิ่มเพื่อนผมไม่รับนะเพื่อ จะมีแบบ คนแบบลงอะไรเยอะเยอะตั้งแยะผมก็ขี้เกียจมาดูอะไรอีกนะโอเคนะครับนะ ก็ขอฝากแค่นี้แหละนะครับก็ อยากจะบอกให้รู้นะครับว่าถ้าสมมุติ วันไหนวันไหนครับผมลงคลิปไม่ทันนะก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมแล้วก็อีก2 วันก็เปิดเทอมแล้วเนี่ย นะถ้าลงคลิป นานไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับก็ คลิปนี้นะครับอยากจะบอกให้รู้นะครับนะใครที่ว่างๆนะครับช่วยลงคลิปตลกมาให้หน่อยนะครับผมก็จะแบบทำคลิปห้ามขำนะครับนะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับใครที่ชอบ คลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ชอบมากๆกด Subscribe นะครับนะแล้วคนที่มาดูมาอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า